โอเค เอาล่ะ มา ฮึบ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Pokemon Emerald Rogue ใน อี พี ที่สามเหมือนเดิมนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูด้วยนะครับ โอเค มา ก็วันนี้พอดีมันมีเวลาทำปกคลิปก็เลยไปหาภาพดีๆมาได้นะ โอเค เอาล่ะ มามามา มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะมา เอ่อ เราจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะ มาตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับ ก็ตั้งชื่อของโปเกมอนแบบเดิมนะ เป็นแนวอนิเมะนะครับผม แต่ว่าสำหรับใน รูทต่อไปนะครับ ผมมีในหัวแล้วผมจะตั้งเป็นอะไรนะครับ โอเค มา แต่ว่าสำหรับในรอบนี้เรากลับมาตรงนี้กันก่อนนะครับ เหมือนเราชนะยิมที่ห้ามาแล้วนะครับ เหลือ เหลือ อีกกี่ยิม เหลือ เหลืออีกสามยิมนะครับผม แล้วก็ เหลือแชมเปี้ยนอีกสี่คน มันไกลจังอะ ไหนขอดูมอนในทีมดิ เอ้ย เออใช่ เมื่อวานมันโดนเก็บไปนี่ว่าสี่ศพ เอาไงกับชีวิตดี ก็ ตอนนี้ ซี วี สอง ของเราต้องการวิวัฒนาการโดยด่วนเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่มีอะดิ แล้วไอ้รูปปั้นนั้นมันคืออะไรอะ ไอ้ ไอ้ตรงร้านค้าตรงนี้ผมอยากไปนะ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าสีเหลืองจะเจออะไร เพราะเราไม่เคยลองใช่ไหม ผมไม่อยากลองตอนนี้ แต่ว่าถ้าไปลองรูปปั้นแล้วมันอันตรายขึ้นมาก็แย่ แต่ว่าตรงนี้มันได้โปเกมอนด้วยไง เอาไงดี เออ ผมว่าเราลองมาฝั่งนี้ดีกว่า เพราะเราจะได้ฟาร์มเงินด้วย ยาเราตอนเนี้ยมี มีเท่าไหร่นะ ยาเรามีเท่าไหร่เอ่ย ยาเรา โอ้โห มี Hyper Potion อยู่ เก้า ขวด Energy Powder สอง Energy Root หนึ่ง Full Heal สาม Full Restore หนึ่ง Ether สาม ถามว่า ดีไหม มันก็มี มันก็ดีพอนะ ผมว่า โอเค เออ ใช่ ลืมเลย อ่า สวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับ แหม ก็ ก็มีคนดูย้อนหลังเยอะนะ แต่มันก็ไม่เยอะขนาดนั้นนะ มี ล่าสุดก็มีอยู่ยี่สิบกว่าคนเอง แต่ไม่เป็นไรหรอก โอเค ไปครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลุยทางนี้เลยแล้วกันเนอะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหินด้านบนหรือตรงนี้มันก็เหมือนกันนะครับ โอเค เอาละ let's go ครับผม อุ้ยจะ เอ้ย ใจเย็นพี่ เราน่าจะคุยกันได้หรือเปล่า แหมคุณพี่ก็ ผมว่าเราคุยกับพี่ได้นะครับ แหม โอ้โห โฮโอกับ โอ้ย โฮโอกับโทเกคิด โฮโอมันน่าจะเป็น ability regenerator นะครับ น่า น่าจะต้องเป็นแบบนั้น ถ้างั้นเราเดี๋ยวนะขอขอขอดูก่อนว่าเรา Tera อะไรกันบ้าง ซี วี สอง Tera น้ำนะครับผมแล้วก็ตัวของอาริสึนะครับ Tera ดิน โอเค ก็ใช้ Hydro Pump ครับยิงไปที่โฮโอครับ ไม่ต้อง Tera น้ำหรอกผมว่า แล้วเราก็ใช้ท่า อืม อยากกด Fire Punch นะ แต่ว่าเราต้องลุมก่อนครับ เอา Shadow Punch ครับไปที่โฮโอครับ ครึ่งหลอดครึ่งหลอด อันนี้ขอครึ่งหลอด โอเคครับครึ่งหลอดครับ คาไม้อ่าไม่ไม่น่าจะ after you ครับ โอเค ไม่ไม่เป็นไรอยู่แล้วถ้างั้นเดี๋ยวรอบต่อไปครับ เราจะให้ ซี วี สอง ครับ Dragon Pulse ไปที่โฮโอนะครับผม แล้วก็ให้ฝั่งของอาริสึนะครับ Fire Punch ไปที่โทกิคิดครับ เฮ้ย อาจจะ โอ้ย เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ โอ้โห แย่อะไรแย่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวลุมก่อนลุมก่อนเธอไม่ตายวะเฮ้ยเดี๋ยว Hydro Pump ลดสองแปลว่ามันมี ability pressure ครับโฮโอน่าจะเป็น pressure ไม่ใช่ regenerator แล้ว ผมว่าเรา Tera เลยดีกว่า Tera แล้วยิง Hydro Pump อัดโฮโอครับ แล้วก็ Shadow Punch ไปที่โฮโอครับ ผมว่าน่าจะตายนะผมว่า น่าจะตายอยู่ โดนไหมโดน โอเคครับ สวย ปัง โอเค โอ้คามาอีกแล้วอะ Hydro Pump จะไม่เข้าแล้วเนี่ย Fairy Wind ครับ มาที่อาริสึโอเค Shadow Punch ครับ ตายสวย รอดรอดรอด อุ๊ยซี level up รัวๆเลย มา ถ้างั้นเรา Hydro Pump ให้หมดเลยแล้วกันเนาะแล้วก็ใช้ท่า Shadow Punch ครับไปที่โทกิคิดครับ ปัง โอเค ชนะแล้วครับ จบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว นี่ขนาดมี ability Iron Fist มันเบามากเลยนะ ผมว่า ซีได้ท่าใหม่ครับ มามาดูท่าใหม่ของ ซีกันดีกว่า ซีได้ท่า Dragon Dance แต่มันไม่ได้ใช้ดิ เดี๋ยวเอา Twitter นะครับ เพราะว่าทวิตเตอร์มันเป็นท่าหมู่เนอะเอาแทนเลียครับ แล้วก็อีเทอร์ต้องใช้แล้วแหละ แหม เราไม่ต้องเก็บแล้วอีเทอร์ครับ เอาไปที่ Hydro Pump นะครับ โอเค แล้วเราก็ฮิวอาริสึก่อน ฮิวครับ อ๋อ มียาเพิ่มเลือดยี่สิบหรือเปล่า ไม่มีครับ ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน ผมจะพยายามไม่สู้กับเทรนเนอร์เนาะอาริสึได้ท่าใหม่ Earthquake หรือเปล่า ถ้าเป็น Earthquake ก็อาจจะดีครับ Earthquake จริงด้วย โอเคครับ Earthquake ครับผม เอาแทน อุ้ยแต่ Earthquake damage มัน มันตีหมู่ด้วยครับต้องเราต้องหาโปเกมอนบินครับ ถ้าจะติด Earthquake นะ โอเค เดี๋ยวหาโปเกมอนบินก่อนครับสักตัว ไม่ก็หาคนที่ติดท่า Protect นะครับ โอเค มาฝั่งนี้กัน มีเป็น Relax Mint นะครับ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนอะมินนี้ ผมจะพยายามไม่สู้กับเทรนเนอร์นะ เพราะว่าเรามอนเรามัน มันไม่ค่อย มันค่อนข้างที่จะอ่อนแอแล้วนะตอนนี้ เอาละมี Chilling Water นะครับ เป็นท่าน้ำ น้ำเวทหรือกายภาพอ่ะ อันไหนไหนลองเรียนก่อน อยากรู้มันเป็นท่าน้ำเวทหรือกายภาพนะครับ โอเค Chilling Water นะครับเดี๋ยว Chilling Water เป็นท่าน้ำเวท แต่ว่าเราก็ต้อง ถ้าจะเอามาติดเราต้องติดแทน Focus Energy นะครับ เพราะว่า Focus Energy มันมันเป็นท่าเพิ่มโอกาส critical hit แต่ท่าของเรามันค่อนข้างจะน้อยนะ เพราะงั้นเราติดติดไปก่อนแล้วกัน ติดแก้ขัดนะครับ ติดแก้ขัด โอเคครับ เอาละ เดี๋ยวนะ ขอเวลาสักครู่นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวแชทสดมันไม่ขึ้นเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าถามว่ารู้ได้ไง ไม่รู้แต่แค่ตอนตอนนี้ที่กำลังจะดูแชทสดมันไม่ขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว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 อ่า เดี๋ยวนะ เฮ้ยแป๊บแป๊บนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนครับ เดี๋ยวขอปิดไลฟ์สักครู่นะครับ เพราะว่าเหมือนแชทสดมันไม่ขึ้น เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วน่าจะเปิดไลฟ์ใหม่นะครับแป๊บนึง ขอเวลาสักครู่นะครับ